สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับนะรอบเย็นก็วันนี้บอกเธอว่าฝนตกแบบชุ่มฉ่ำนะครับนะอาจจะมีเสียงฝนนะครับแทรกเข้ามาบ้าง ก็ทำแบบว่าเรียกอะไรคลาสสิกนะครับนะเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรทำการนะกลางสายฝนกันดีกว่าวันนี้นะก็ชุ่มฉ่ำอีกแล้ว วันนี้ก็หนึ่งชุดนะครับนะได้มาแบบรีบร้อนนะครับนะรีบร้อนแบบฝนตกเลยพี่ นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็นะครับนะสายด่วนสายตรงเลยพี่นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับมาเดี๋ยวเราคัดหน้าพระไปพร้อมกันเลยดีกว่าพี่สำหรับรายการแรกของเรา รายการแรกนะครับนะเอาเป็นพระองค์นี้เลยพี่นะครับนะองค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่ นะครับสำหรับปู่อิ่มองค์นี้นะพี่นะนะครับหล่อโบราณ นะครับหล่อโบราณนะพี่นะหลวงปู่อิ่ม อ้าวพี่ดูกระแสโลหะได้เลยพี่นะครับนะบอกใช้คำว่าสวย นะครับนะสวยและอยู่ในสภาพเดิมๆเลยพี่ อ่ะพี่ดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อดิดูหูปิงเนี่ย นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเดิมๆนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่ที่เขาเรียกว่าเดิมๆสามร้อยนะปู่อิ่มหัวเขาเอาสามร้อยเอาไปว่าราคาเบาๆพี่แบบเร้าใจนะครับนะราคาเบาๆแบบเร้าใจพี่นะครับสมเด็จบ้าง องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหมพี่พิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้หรือพิมพ์อะไรเนี่ยเส้นได้หรือสารแซม อันนี้มองแทบไม่เห็นเลยพี่แต่บอกเลยว่าคาบกูแบบนี้พี่คลาสสิกเหลือเกินนะครับคาบกูแบบนี้บอกเลยว่าคลาสสิกเหลือเกินเลยพี่ ค่อยๆลากค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชม นะครับอ่าค่อยๆลากค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมครับพี่ดูคาบกรุเนี่ยอันนี้คาบกรุเขาหนาแน่นจริง สำหรับองค์นี้พี่นะนะครับคาบกรุเขาหนาแน่นจริง เอาแบบว่าเขาเรียกอะไรเอาเบาๆเลยพี่นะครับเอาเบาๆบางๆนะครับราคาแบ่งปันเลยนะเอาไปสามร้อยนะหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาทองค์นี้สวยพี่นะครับนะองค์นี้ใช้คำว่าสวยได้เลยนะครับหมายเลขหนึ่งสามร้อยผมบอกแล้วพามได้มาเดิมๆพี่นะผมก็จัดให้พี่ๆเลยนะครับนะรับชมไปพร้อมกันหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาท หมายหนึ่งสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวยังไม่จบครับพี่นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่กับพระปิตา นะสำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นพระปิตา อุ้ยกระแสโลหะสวยมากพี่ นะครับกระแสโลหะแม้ตัวยันนี่เป็นเส้นเลยเนี่ย อ่าพี่ๆลองรับชมนะนะครับนะผมพระเดิมๆเลยพี่นะครับกระแสโลหะและดูเนื้อนี่ด้านหลังเนี่ยแม่ร่องรอยการหล่อนะครับร่องรอยการหล่อคือธรรมชาติสุดๆสำหรับองค์นี้นะ อ่าพี่ดูเนื้อเนี่ย ธรรมชาติสุดๆครับพี่องค์นี้ไปสี่ร้อยเนี่ยพระปิตาเนี่ยนะอ่ายันน่องนะหลวงพ่อทับวัดทอง หลวงพ่อทับวัดทองครับพี่ยันน่องโขสวยๆแบบนี้นะครับราคาสี่ร้อยแบ่งปันให้นะครับนะแบ่งปันให้แล้วก็หลวงปู่ทวดด้วย สำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับนะน่าใช้นะนะออกวัดห้วยมงคลหรือเปล่า นะสำหรับองค์นี้ออกวัดห้วยมงคลหรือเปล่าพี่นะครับโอ้โหคาบเดิมๆเนี่ยแม่คาบเดิมๆเราไปสามร้อยนะครับหลวงปู่ทวด สามร้อยบาทอันนี้แกะออกจากกรอบเลยพี่แบ่งปันให้เอาสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็พระองค์นี้พี่นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อเนียมปะ องค์นี้ได้เก่าพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อตรากัวสนิมแดง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านะนะครับแต่เป็นเนื้อตรากัวสนิมแดงครับพี่ นะครับแล้วสนิมแดงไม่ธรรมดานะครับสนิมแดงแบบสวยๆเลย นะครับสนิมแดงแบบสวยๆโอ้โหนี่น่าใช้นะครับน่าใช้เลยพี่หลังลายผ้าด้วยเนี่ย นะครับหลังลายผ้าด้วยพี่นะครับสนิมแดงแบบสวยๆเลย องค์นี้ผมเอา สี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทพี่สมเด็จเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับกาญจนบุรีหรือเปล่าพี่แล้วเอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทเบาๆนะครับอ่าสี่ร้อยบาทเบาๆครับพี่แล้วก็พระองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อชินครับพี่เขาขี่ช้างอ่ะ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยครับเป็นพระเนื้อชินเนี่ยพี่นะเขาขี่ช้างอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นกรุไหนพี่ นะครับสำหรับองค์นี้ต้องตอบจากความเป็นจริงเลยผมไม่มั่นใจนะพี่นะว่าเป็นกรุไหนแต่คืออย่างเงี้ยนะพี่นะทรงช้างเนี่ยได้เดิมแน่นอนพี่ น่าศึกษาและน่าสะสมพี่พระกูเก่าๆนะครับทรงคุณค่าด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแอ่งล่องลึกเนี่ยครับนะบวกด้วยความเก่าแอ่งร่องลึกบวกด้วยความเก่า ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหนี่เนื้อเก่าจริงพี่ดูเนื้อดิ เอาสี่ร้อยแนวแนวสี่ร้อยพี่ทรงช้างสี่ร้อยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่นะกุไหนลองศึกษาหาข้อมูลดูพี่ องค์ต่อไปนะครับ สมเด็จ องค์นี้สวยนะ นะครับนะองค์นี้สวยนะพี่นะนะครับส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่าพี่น้ำเนื้อเขามีความหนึบนุ่มดีนะ ไม่มั่นใจวัดระฆังหรือบางขุนพรหมพี่เอาดูเนื้อดิ แต่คือพี่ได้พระเดิมแน่นอนพี่อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะนะครับนะว่าเป็นเอ่อสมเด็จวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะผมว่าน่าจะเป็นวัดระฆังหรือเปล่าเนื้อเขาเอี่ยมอ่ะนะครับนะเออเนื้อเขาเอี่ยมแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ นะครับคิดว่าน่าจะเป็นของ ของวัดระฆังหรือเปล่านะครับเนี่ยดูความใสเก่าแก่งหนึบนุ่ม อันนี้ชัดเจนอ่ะนะครับจริงๆเลยองค์นี้ชัดเจนมากเลยนะ นี่ใสเก่าแก่งหนึบและนุ่มเนี่ย สามร้อยเอาผมแบ่งปันให้ศึกษาพี่เพิ่งได้มาเลยเนี่ยนะครับนะคือได้มาผมลงเล่นให้เลยพี่เอาไปสามร้อยนะครับแบ่งปันให้เลยนะครับดูหน้าพระได้เลยพี่นะหน้าพระเราจี๊ดจริงนะครับเออหน้าพระเราจี๊ดจริงครับพี่ แล้วก็องค์นี้พี่ปู่บุญนะครับนะหลวงปู่บุญนี้เขาเรียกวินเทจเก็บไว้นะครับเขาเรียกวินเทจเลยพี่นะสำหรับเหรียญหล่อหลวงปู่บุญใช่ไหม โอ้โหเนื้อสวยมาก นะครับปู่บุญครับพี่ดูกระแสโลหะดิ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนพี่แนวกระแสโลหะแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับดูรอยจานนะครับดูร่องรอยในการจาน นะครับดูร่องรอยในการจานนะพี่นะครับดูการแต้มห่วง เอาสามร้อยพี่นะปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสามร้อยบาทนะครับวินเทจเก่าๆสวยๆเลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับสามร้อยพร้อมส่ง จบได้จบนะพี่นะเออจบได้จบนะพี่นะราคานี้ไม่มีอยู่แล้วนะครับสมเด็จหมายเลขสาม สมเด็จหมายเลขสามองค์นี้นะพี่นะแก่น้ำมันตังอิ๋วนะครับนะดูเนื้อที่พี่นะดูเนื้อดูที่ผิวพรรณนะครับนะร่องรอยคราบความเก่านะครับนะนี่แก่น้ำมันตังอิ๋วแน่นอนพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับสำหรับสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้นะครับแก่น้ำมันตังอิ๋วคราบแป้งเดิมๆเลย นะครับแก่น้ำมันตังอิ๋วคราบแป้งเดิมเลยพี่แล้วดูเนื้อด้านหลังดูความแกร่งอ่ะ อ่าพี่ดูเนื้อด้านหลังนี่ความแกร่งอ่ะ เป็นไงแกร่งแล้วมีรอยปีรอยแยะ แกร่งมีรอยปีรอยแยะ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เนี่ยครับ โอ้นี่สวยมากนะครับนะใครไวใครได้พี่นะเกศทะลุซุ้มเห็นไหมผลมะตูมหน้าเป็นผลมะตูมเส้นซุ้มใหญ่โค้งหนานะครับฐานสวย พิมพ์ถูกต้องเลยพี่สามร้อยนะครับเอาสามร้อยบาทหมายเลขสาม หมายเลขสามนะพี่นะสามร้อยบาทเนี่ยพรามก็จะประปนกันไปพี่นะครับหมายเลขสามสามร้อย นะครับหมายเลขสามสามร้อยแล้วยังไม่หมดครับพี่อันนี้เป็นวัดพระโคนะครับสำหรับองค์นี้เนื้อว่านเนี่ยพี่หลวงปู่ทวดครับพี่ไข่ไข่ขาวๆเดิมๆเลยพี่พี่ดูเนื้อว่านดูดิ นะครับต้องใช้คำว่าเนื้อว่านแบบเดิมๆเลย วัดพระโค นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย แล้วเราจะพลาดได้ไงพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยเอาวัดพระโค พระโคเอาสามร้อยนี่ดูรอยเท้าท่านเนี่ย นะครับพระโคขอสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดวัดพระโคเอาไปสามร้อย สามร้อยแล้วก็พระปิตาองค์เล็กครับพี่นะครับนะองค์เล็กนี่เป็นเล็กจิ๋วนะครับนะเล็กจิ๋วซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่โอ้โหแล้วพระเดิมๆดูง่ายๆสบายตา นะฮะพระเดิมๆดูง่ายๆสบายตาพี่มีจานหลังด้วย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับนะใครรู้หรือใครดูเป็นจัดได้จัดนะราคาเบาๆพี่นะแบ่งปันให้เอาสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทเม็ดเล็กนะครับเออเม็ดเล็กเอาสามร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงปู่โตะ ปิดตาจัมโบ้นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะ ปู่โตะเอาสองร้อย นะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะครับสำหรับองค์นี้นะ โอ้โหเนื้อหนึกมากเลย นะครับเนื้อหนึกมากเลยพี่เอาสองร้อยบาท ปู่โตะนะครับนะปู่โตะไปสองร้อยแบ่งปันให้นะครับจัมโบ้ปู่โตะสองร้อยบาท นะครับจัมโบ้ปู่โตะเอาไปสองร้อยบาทแล้วก็นะครับนะองค์นี้หมายเลขสี่ นะครับสำหรับหมายเลขสี่องค์นี้ นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าเอ่อองค์นี้นะพี่นะนะครับ กรุโพเกียบ นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่กรุโพเกียบ และโพเกียบได้สวยมากเลยนะ อันนี้โพเกียบพี่ นะครับกรุโพเกียบแบบเน้นเน้นดูง่ายสบายตา นะครับเน้นดูง่ายสบายตาพี่กรูโพเขียวแล้วพี่ดูกูด้านหลังดิ เห็นไหมจะเป็นคาบคาบไข่ไข่ นะครับจะเป็นคาบคาบไข่ไข่พี่ เราเน้นดูง่ายสบายตานะครับนะถึงจะไม่สวยแต่ได้ใช้พุทธคุณนะนะครับเออถึงจะไม่สวยแต่พี่ได้ใช้พุทธคุณนะพี่นะ สามร้อย นะครับสามร้อยหมายเลขสี่ นะครับหมายเลขสี่นะครับนะขออนุญาตเขียนนะครับอ่าขออนุญาตเขียนพี่นะหมายเลขสี่สามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับรายการต่อไปจะเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาเก่านะครับซึ่งมีตัวยันนะครับนะด้านหน้าและด้านหลังกำกับไว้นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะพี่นะนะว่าเป็นที่ไหนดูเนื้อดิ ดูเนื้อดูค่าเบ้านะครับนะนี่พระสวยนะ นะครับพี่ลองดูเนื้อนะครับนะเม็ดผดเห็นไหมค่าเบ้านะครับร่องรอยการหล่อ ด้านหลังครับพี่นะด้านหลังตัวยันเขาสวยนะนะนะเป็นพุทธซอสไหมหรือเขาเรียกว่าตัวยันอะไรครับพี่เนี่ยครับองค์นี้เอาสัก สามร้อยได้ไหมพี่เนี่ยนะสามร้อยได้ไหม สวยนะพี่นะพระหล่อโบราณดูง่ายสบายตาพี่นะครับนะเออพระหล่อโบราณดูง่ายสบายตาสามร้อยบาทแนวองค์นี้นะ สามร้อยแล้วก็พ่อเดิมนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้พี่นะนะมีรอยขีดๆแบบนี้น่าจะเป็นรอยจานที่สังกติครับพี่นะแล้วเนื้อเก่าเนื้อออกเขียวนะพี่นะครับเขียวเหือเขียวใครนะครับ อันนี้คือต้องใช้คำว่าแนวพระเราได้เดิม นะครับเออพระเราได้เดิมครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับนะเบาๆนะครับเออเอาราคาเบาๆเลยพี่ ดูเนื้อดูรอยจานเนี่ย เนื้อพี่ดูรอยเนื้อดูร่องรอยในการจาน องค์นี้เอา สามร้อยนะครับอ้าวองค์นี้เอาสามร้อยนะครับสำหรับองค์ต่อไป เนี่ยองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้ นะองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านนะนะเนื้อว่านออกว่านเก้าเจ็ดเลยนะ ว่านสวยพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับว่านนี้เป็นพิมพ์ไหลจุดนะครับพิมพ์ไหลจุดครับพี่น้ำเนื้อว่าน สวยมาก เนื้อสวยมากแห้งแนวด้านไหลจุดครับพี่ นะครับไหลจุดดูด้านหลังเนี่ยดูคราบเนี่ยดูคราบน้ำว่านเนี่ยขึ้นมาเป็นคราบไข่ไข่ขาวๆเนี่ย นะครับขึ้นมาเป็นไข่ไข่ขาวๆเลยพี่อันนี้พระเดิมมากสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะพระเดิมมาก เอาเอาสามร้อยว่านเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเอาไปสามร้อยบาทเนี่ยสามร้อยบาทแล้วยังไม่จบหรอกพี่นะครับนะเออยังไม่จบนะครับวงนี้ครับพี่นะปั๊มซ้ำองค์นี้ต้องใช้คำว่าเนื้อสวยนะครับนะเออองค์นี้ต้องใช้คำว่าเนื้อสวยครับพี่นะครับ เออหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำ นะครับปั๊มซ้ำศูนย์ห้า โอ้โหนี่สวยจริง นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะนะครับสวยจริง ปั๊มซ้ำมาดูด้านหลังเนี่ยดูรอยตะไบเนี่ย นะครับดูร่องรอยตะไบเนี่ยโอ้โหนี่เดิมมากๆนะครับองค์นี้ไปเจ็ดร้อย นะครับปั๊มซ้ำพี่เดิมๆเลยเนี่ย เจ็ดร้อยบาทนะครับปั๊มซ้ำขออนุญาตแยกไว้เออขออนุญาตแยกไว้พี่ปั๊มซ้ำนะครับสมเด็จหมายเลขห้า นะครับสำหรับสมเด็จหมายเลขห้านะพี่นะครับโอ้โหเนื้อแกะน้ำมันตังอิ้วนะครับมีความหนึบมีความนุ่มนะครับนะเดิมๆเลยพี่ ช่วงอกอาจจะเว้านิดนึงนะนะเว้าก็ไม่เป็นไรพี่นะพระได้เดิมดิเออพระได้เดิมพระได้ธรรมชาติ นี่ดูความใสดิ อ่าพี่ลองดูเนื้อนะพิจารณาจากเนื้อเลยพี่ นี่ครับความใส หนึบและนุ่ม นะครับความใสหนึบและนุ่มครับพี่ ด้านหลัง โอ้โหดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับอันนี้คือต้องใช้คำว่าครบสูตรนะครับรอยปูไต่รอยหนอนด้น ต้องใช้คำว่าครบสูตรเลยนะดูเนื้อเนี่ย คือไม่ค่อยได้เจอพี่นะครับนะเออไม่ค่อยได้เจอนะส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ ชื่นชอบเลยพี่นะครับเอาตรงเลยองค์นี้ผมชื่นชอบโดยพิเศษเลยนะหนึบมาก ทั้งหนึบและนุ่มพิมพ์ทรงก็สวยนะครับเอาไปสามร้อยอ่ะหมายเลขห้า สามร้อยบาทนะครับนะหมายเลขห้าพี่นะขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคา หมายเลขห้า สามร้อยบาทนะครับเขียนเรียบร้อยนะครับไปกันต่อครับพี่ สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นเต่า เอ่อเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะเต่าปลดหนี้นะครับเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวครับพี่เอาสองร้อยบาท นะครับปลดหนี้นะครับวัดไร่แตงทองครับพี่ วัดไร่แตงทองนะครับปลดหนี้นะครับนะเอาใครที่มีหนี้อยู่อยากปลดหนี้ต้องจัดแล้วนะครับนะหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับด้านหลัง โอ้โหดูเส้นดูเส้นวิ่งเนี่ยเห็นไหมดูเส้นดูเส้นดูเส้นขนแมวเนี่ย สองร้อยพี่ นะครับสองร้อยแบบเบาๆอ่าสองร้อยแบบเบาๆครับพี่นะสำหรับองค์นี้นะ สองร้อยบาทนะเต่าปูหลิวนะเต่าปูหลิวไปสองร้อยส่วนองค์นี้พี่นะเป็นรูปภาพนะครับนะเป็นรูปภาพของหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับรูปภาพแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นพ่อท่านคล้ายเนี่ยด้านหลังเนี่ย นะครับด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายครับพี่อันนี้เป็นเซตรูปภาพนะครับสำหรับองค์สำหรับชุดนี้นะเป็นเซตรูปภาพ นะครับเป็นเซตรูปภาพนี่ด้านหลังครับพี่ดูตัวยานหลวงปู่สุขเนี่ยอย่างนี้พี่ไม่เอาเหรอนะครับนะพระชัดเจนแบบเนี้ย อันนี้ผมให้ทั้งถุงเลยนะนะครับนะเออผมให้ทั้งถุงนะส่วนอันนี้น่าจะเป็นของ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักครู่นะพี่นะนะครับจะแกะให้ดูเลยนะครับนะทั้งถุงครับพี่อันนี้เป็นรูปภาพ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพของครูบาศรีวิชัยพี่นะครับนะอันนี้ได้เดิมมากเลยดูดิ เนี่ยพี่นะผมเอาสามร้อยเนี่ยหมดนี่เลยนะหมดทั้งถุงเนี่ย นะครับนะสำหรับรูปภาพนะหมดทั้งถุงเลยเนี่ย เอาเอาซองใหม่มาเปลี่ยนก่อนนะครับนะเออซองใหม่มาเปลี่ยนก่อนเนี่ยหมดทั้งถุงเนี่ยเอาสามร้อยนะครับชุดนี้นะเอาสามร้อยผมแบ่งให้รูปภาพนะครับหน้าบูชาพี่นะครับเออหน้าบูชาพี่เอาไปแบ่งให้นะครับแล้วก็พระสมเด็จหมายเลขหก บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย นะครับนะดูเนี่ยดูคราบเนี่ยเหมือนเขาเกลาคราบกูออกเห็นไหม เหมือนเขาแบบว่าเหมือนเขาช้าร้างเอาคราบกูออกหรือเปล่าเห็นไหมดูรอยหน้าเปิดดินะเปิดผิวหน่อยไหม เนื้อสวยพี่ นะครับเนื้อสวยเนื้อเป็นชั้นๆๆเลยพี่เนื้อลงกูชัดเจนนะพี่นะเส้นฐานคม พระบางไม่หนามากนะครับนะพระบางไม่หนามาก นี่ดูด้านข้างเนี่ย เนื้อพระเขาบาง แล้วพระเขาสวยนะนะครับนะไม่ใช่บางธรรมดานะพระเขาสวยล่ะ องค์นี้เอาสี่ร้อยพี่นี่ครับนะหมายเลขหมายเลขหกนะครับขออนุญาตดูนะพี่นะนะครับบางทีก็ลืมเออบางทีก็ลืมพี่หมายเลขหกโหเป็นไงดูเนื้อเนี่ย หมายเลขหกเอาสี่ร้อย นะครับหมายเลขหกขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาพี่ นะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคาหมายเลขหก สี่ร้อย หมายเลขหกสี่ร้อยแล้วก็สมเด็จองค์นี้ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะพี่นะนะครับแหมแล้วก็สวยเหลือเกินเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับสมเด็จเขาเรียกว่าสมเด็จปกโพพี่ใช่ไหมเนี่ย โพเก้าใบนะครับอยู่ในเลี่ยมพร้อมแขวนพร้อมใช้แล้วพี่ดูเนื้อเดี๋ยวดูไข่ขึ้นนะ นะครับพี่ดูไข่นี่หลวงพ่อกวยนะ นานๆจะเจอพี่เก่าๆแบบเร้าใจอ่ะเออนานๆจะเจอพี่ดูพิมพ์นะครับดูหน้าดูตานะครับนะดูคราบที่ขึ้นจากในเนื้อพระ นานๆจะเจอพี่ไอ้ที่แบบเร้าใจนะ เนี่ยครับนะเออไอ้ที่แบบเร้าใจนะพี่นะเนี่ยครับ โอ้โหนานๆจะเจอดูเนี่ยดูคราบไข่ขึ้นเนี่ย ดูไข่เนี่ย สวยมากพี่เอาสามร้อยนะครับนะแบ่งปันให้เลยพี่พระได้เดิมไม่ได้แกะเลยเนี่ยเอาสามร้อยบาทสามร้อยบาทแบ่งปันไปพี่นะครับสามร้อยบาทแล้วก็นี่เป็นพระร่วง อันนี้เขาเรียกกุข้อควายไหมใช่ไหมชัยภูมิอะดูเนื้อเนี่ย ดูไข่เนี่ย นะครับน่าจะเป็นพระร่วงนั่งกรุข้อควายพี่ หายากนะพี่นะนะไม่ค่อยเจอพี่ อันนี้ผมได้มาเดิมๆเลยอะนะครับนะกรุข้อควาย นะครับกรุข้อควายชัยภูมิแหมแดงนิดๆเห็นไหม โอ้พี่มาแบบจัดจ้านเลยองค์เนี้ยนะครับนะมาแบบจัดจ้านเลยล่ะเอาสี่ร้อยนะครับพระร่วงนั่งกรุข้อควายสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทขออนุญาตวางไว้ด้านบนนะครับนะค่อยๆรวบรวมมาตรงนี้ แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นหลวงพ่อแดงพ่อเจริญนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับพี่ พระเขาได้สวยพี่นะครับนะเออพระเขาได้สวยพี่พ่อแดงพ่อเจริญ นะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ เอ่อพ่อแดงพ่อเจริญตรงนี้เป็นรอยจานหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยรอยขีดรอยขีดเหมือนรอยขมวดขมวดเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยจานหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะนะครับนะเพราะมีรอยจานข้างยันเนี่ย นะอาจจะเป็นรอยขีดก็ได้เนาะใช่ไหมนะครับนะเอาไปสามร้อยอ่ะพ่อแดงพ่อเจริญนะครับแบ่งปันให้แล้วก็หลวงปู่ทวดองค์นี้ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนเขาเคลือบไว้อะพี่นะอันนี้ผมไม่เคยเจอนะนะครับเหมือนเขาเคลือบไว้อะนะครับหลวงปู่ทวดจะเป็นพิมพ์ปีศูนย์ห้านะนะครับเป็นพิมพ์ปีศูนย์ห้าครับพี่ แล้วได้เดิมซะด้วยเด็เนี่ยดูดิ ไม่เคยเจอนะฮะบอกเลยคำเดียวว่าไม่เคยเจอนะครับและโดดเด่นเป็นธรรมชาติพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วย สามร้อยบาทนะครับนะเอาสามร้อยบาทพี่นะครับนะหลวงปู่ทวดเคลือบนะเคยเจอแต่ขุนแผนเคลือบวันนี้เรามาพบกับหลวงปู่ทวดเคลือบนะครับเอาสามร้อยบาท สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นวัดเกต นะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นวัดเกตกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ดครับพี่ เนื้อเหลืองนิยมนะครับเนื้อเหลืองนิยมเลยพี่เหลืองคล้ายเหลืองกล้วยหอมนะครับเหลืองกล้วยหอม แม่เนื้อเขาสวยนะ สวยแห้งมีความเก่า นะครับเนื้อสวยเนื้อแห้งมีความเก่า โอ้โหดูข้างเนี่ย แล้วพี่ดูข้างเนี่ยแล้วดูด้านหลังความแกร่งเขาเนี่ย โอ้โหแล้วแกร่งจัดพี่ ไม่ได้แกร่งธรรมดานะแกร่งจัด นี่ดูเนี่ย นะครับสำหรับองค์นี้นะ เอาไปสามร้อยนะครับหมายเลขเจ็ด นี่พี่ง่ายๆเออหมายเลขเจ็ดครับพี่ขออนุญาตใส่ซองเลยเนี่ยหมายเลขเจ็ดเอาสามร้อยโอ้วัดเกตพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับราคาสามร้อยนี่พี่ดูเนื้อได้เลยพี่นี่ครับสวยมากหมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทเนี่ยหมายเลขเจ็ดเอาสามร้อย แล้วก็เหรียญหลวงปู่รอดเนี่ยครับเป็นเหรียญแซยิดในพี่นะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หล่อโบราณครับพี่ไม่ว่าจะเป็นคาบเบ้าฟอนต์ตัวหนังสือคาบความเก่า องค์นี้ต้องอธิบายเลยว่ามาครบนะครับนะเออต้องใช้คำนี้เลยพี่มาครบนะครับนะหลวงปู่รอด ด้านหลังครับพี่ หล่อเป็นรอยคลื่นเลยเนี่ยนะครับนะเออหล่อเป็นรอยคลื่นคลื่นคลื่นเลยไหม เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน เหรียญนี้เอาหกร้อยบาท นะครับปู่รอดวัดบางน้ำวนเหรียญเดิมๆพี่นะครับเหรียญเดิมเหรียญสวย หกร้อยบาท นะครับหกร้อยบาทนะพี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่นาคด้วยพี่เนื้อใสเกล่าวแกงดูความใสก็ดิ นะครับอยู่ในตลับเลยผมไม่ได้แกะนะครับอยู่ในตลับผมไม่ได้แกะเลยพี่นะครับสมเด็จหลวงปู่นาคพี่แนบค่าแป้งเดิมๆเลยดูเนื้อดิ เห็นไหมค่าแป้งเดิมๆเลยพี่ลองดูเนื้อ เอ้าสวยนะนะครับนะสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติพี่ แล้วดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะพี่ลองมองนะพี่นะนับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย หนึกเลยไหมล่ะหนึกแล้วมีรอยเหนอะในการกดนะครับหนึกแล้วมีรอยเหนอะในการกดสำหรับองค์นี้พี่นะผมดูแล้วเป็นหลวงปู่นาควัดระฆังแน่นอนนะครับพิมพ์เขาเจาะค่อนข้างที่จะใหญ่ๆแล้วเนื้อนี่ปึ๊กเลย นะครับเนื้อนี่ปึ๊กเลยเอาสี่ร้อยนะครับหมายเลขแปดผมขอสี่ร้อยบาทพร้อมตลับเลยเหมือนตลับพุกด้วยเนี่ย ตลับอย่างสวยพี่นะครับมาแบบนี้เลยนะผมให้เลยเอาสี่ร้อย นี่ครับพระสวยๆพี่นะครับพระได้สวยพระได้เดิมนี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขแปดสี่ร้อยบาทนี่ครับหมายเลขแปดสี่ร้อยแล้วก็เหรียญนี้พี่นะครับเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญของหลวงปู่โตะนะครับนะอีกหนึ่งเหรียญ อ่าดูเนื้อได้ เนี่ยนะพี่ดูเนื้อได้พี่ดูรมดำเขาดิแห้งไหมล่ะ นะครับและได้แห้งและได้เดิมด้วยที่หลวงปู่โตะ นะครับหลวงปู่โตะ ด้านหลังครับพี่ โอ้โหอย่างนี้ไม่สวยแล้วยังไงจะสวยพี่ดูดิ พระเขาได้เขาเรียกได้เก่าจัดจ้าน นะครับพระเขาได้เก่าจัดจ้านนะพี่นะครับคราบเดิมๆสวยแนวนะสวยเลยดิดูดิ นี่ดูเนื้อเนี่ย เอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะ นะครับองค์นี้ไปสามร้อยนะครับนะเหรียญกลมหลวงปู่โตะสามร้อยบาทสามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นี่ครับสำหรับองค์นี้เป็นครึ่งซีกนี่ครับนะครึ่งซีกปู่เอี่ยมวัดโคนอน ปะบรอดขาวๆปะบรอดแห้งๆครับพี่ด้านหลังมีรอยจานและต่อโค้ดนะครับด้านหลังมีรอยจานและต่อโค้ดครับพี่หลวงปู่เอี่ยมออกวัดโคนอน นะครับ พระสวยนะ จานเดิมด้วยแปดสี่ สามร้อยนะครับสามร้อยบาทรายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ ให้พี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับผมให้พี่ค่อยๆไล่แนวนะค่อยๆไล่ถึงความงดงามของพระองค์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนะฝนพรำช่ำๆนะครับนะและเนื้อก็มีความหนึบนุ่มนะครับนะเข้ากับบรรยากาศฝนลินๆนะครับเนื้อสวยมาก สมเด็จวัดระฆังพี่นะครับสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยดูเนื้อดิ ไปดูด้านข้างนี่พระใช้งานจริงเนี่ยเห็นไหมมีความใสหนึบและมีความแกร่งอยู่ในตัวอ่านะครับนะดูด้านข้างได้เนี่ย มีความใสอันนี้เป็นรอยสับนะยังเห็นรอยสับเป็นเป็นทิวๆอยู่เลยนะครับพี่ๆจะเห็นรอยสับแบบเป็นทิวๆอยู่เลยเนี่ย มีความใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่ม ในองค์องค์เดียวกัน พระองค์นี้พี่นะนะครับนะมีราคานิดนึงเอาเจ็ดร้อยบาทแต่พี่ได้พระเดิมและพระสวยไปไว้ใช้พี่นะครับนะสุดจะคุ้มเลยล่ะ นะครับแบบนี้มันต้องราคาแบบก็หลักพันแนวนะวันนี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับองค์นี้นะหมายเลขเก้า นะครับรายการสุดท้ายของเราสวยมากนะครับบอกคำเดียวเลยหนึบมากองค์นี้นะครับหมายเลขเก้า เจ็ดร้อยบาทนะครับวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ